สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ เป็นในส่วนของคลังแสงอาวุธพิเศษ ปืนเข้าตู้ MP40 ใหม่นะครับ มันไม่ใช่ MP40 ใหม่แหละ มันเป็น MP40 เก่า แต่มันน่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับ ที่เข้ามาคือนี่ อันนี้ skin เนี่ยมันมานานแล้วนะครับ มันน่าจะ ประมาณ อัปเกรดถึง 8 น่าจะ 8 มั้ง จากปกติมันอัพแค่ 7 ใช่ไหมแต่กระบอกเนี้ยน่าจะอัพถึง 8 อะนะครับผม แล้วก็ มีM1887 นะครับ แล้วก็ M8 ต่อด้วย M4A1 นะครับผมลายมังกรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมการันตีอยู่ที่ 5,000 1,500 เพชรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าในงบ 1,500 เพชรอ่ะมันจะได้สักกี่กระบอกนะครับ เพราะแบบมันมีโอกาสได้ถึง2ถึง3กระบอกเลยนะ แถมอีกครับแถมมันยังได้ skin ซ้ำอ่ะมันยังได้เป็นโทเค็นเพื่อเอาออกมาแลกในส่วนของ skin ปืนหรือว่าได้เอาไปแลกในส่วนของโทเค็นกลางได้อีกด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปเลย ไป let's go โอนามิช็อปบริการเติมเกม Free Fire และเกม ROV ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย และยังมีมินิเกมอื่นๆให้เล่นอีกเพียบ สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ ต้องโอนามิช็อปโอเคผมก็ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะวันนี้ก็สู่ EXD'Gamer นะครับ กิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมคลังแสงอาวุธนะครับผมมันมาควบคู่กับ โทเค็นกลางนะครับแต่คือโทเค็นกลางพี่จะ สุ่มด้วยนะครับ หลังจากคลิปนี้เนาะเดี๋ยวหลังจากสุ่มไอ้นี้เสร็จไปสุ่มโทเค็นกลางกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาสุ่มในส่วนของไอ้นี้กันก่อนไอ้โทเค็นนี้ก่อน อันนี้ MP40 นี่นะมันประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดู มันอยู่ที่อัพเวลใช่ไหม MP40 อันไหนวะ กระบอกไหนวะ อันนี้นี่เห็นไหมมันอัพ ถึงขั้น 8 นะครับ จาก skin ปกติมันจะอยู่ที่ขั้น 7 skin นี้มันเป็นขั้น 8 อัพถึงขั้น 8 ประมาณ2 skin หรือ 3 skin ไม่แน่ใจนะครับผม นี่ อันนี้งบประมาณ 1,500 เพชรแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มดูนะ ตอนนี้ จะ เพราะแบบยังไงมันก็ 100 ครั้งไงก็ดูตอนนี้66960เนาะแล้วก็ลบ 1,500 ไป เพชรพี่ต้องเหลือ165460 65460นะครับ ถึงจะ ได้ ถึงจะครบ 1,500 เพชรไปครับ มันมีโอกาสได้ส่วนของโทเค็นเพื่อเอามาแลกในส่วนของ skin แล้วก็เอามาแลกในส่วนของอันนี้อีกนี่ ครบ5โทเค็นนะ1กระบอกอะได้5โทเค็นเอามาแลกได้อีกนะครับผม พี่เคยได้สูงสุดอยู่ที่2กระบอกอะ มันคุ้มนะกิจกรรมแบบนี้ แต่ถ้าคุ้มกว่าก็น่าจะเป็นโทเค็นกลางหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาสุ่มกันใน EP หน้า EP หน้าคือแบบลงคลิปนี้ปุ๊บลงคลิป โทเค็นกลางต่อเลยครับ โอ้รอบนี้ออกยากว่ะโทเค็นใช้ปกติอะคือแบบออกโคตรง่ายเลยคุณดู ปกติอะอยู่ดีๆก็คือออกเลย2โทเค็นพวกนี้นะครับผมอันนี้คือพี่สุ่มไปเท่าไหร่แล้ววะ เชี่ยสุ่มไปเยอะอุ้ยได้มา1โทเค็นเมื่อกี้เห็นแล้วอันนี้ เห็นไหม ขอสัก5โทเค็นดีแล้วก็1กระบอกนี่อีกหนึ่งโทเค็น ขอสัก5โทเค็นกับ1กระบอก ก่อนที่จะถึงประมาณก่อนที่จะ 5,000 ไอ้ก่อนที่จะหมด 1,500 เพชรอะถ้ามันได้ พันเท่าไหร่วะตอนนี้6 5 400อะอีกกี่ร้อยอะ4 5 6 7อีก300อะ อีก20ครั้งอะพี่สุ่มไปเพียงแค่80ครั้งนะครับพี่ได้มา5โทเค็น เนี่ยรอบนี้ได้อีก1กระบอกนะ เห็นไหมได้โทเค็นอีก เฮ้ยแล้วสรุปพี่ได้กี่โทเค็นวะ โอ้11โทเค็นเลยนะแบบพี่มีอยู่แล้ว1โทเค็น อันนี้คืองบ 1,500 เพชรนะครับ 1,500 เพชรแลกได้2อัน แลกไปเลยครับได้มา240น้องๆว่าคุ้มไหมอ่ะ ถึงมีโทเค็นเยอะไปยังไงมันก็แลกได้แค่4ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว EP หน้าพี่จะมาสุ่มอันนี้ดูในงบประมาณสัก 1,000 2,000 ไป เนี่ยขออัพก่อน อัพดีไหมวะไปอัพแล้วกันนะผมค่อย EP หน้าอัพไปในส่วนของ skin นี้ แล้วก็พี่ฝากกันด้วยนะครับผมน้องๆคนไหนที่ อยากได้กิจกรรมสายฟรีก็ต้องจอมยุทธ พูดถังซานนะครับผม อันนี้เป็นการ collab นะผม Free Fire X น่าจะเป็นการ์ตูนถังซานเนาะ เข้าสู่เส้นทางวิญญาณรับไอเทมเพียบนะครับผมนี่เข้ามาดูกันได้นะครับไฮไลท์กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับวันที่2ตุลา ก็คืออันนี้แหละนะครับผมเดินทาง เพื่อรับในส่วนของชุดอะไรก็ไม่รู้อะสักชุดหนึ่งอะพี่ไม่ได้ดูการ์ตูน ชุดเนี้ย มูไพเหรอมูไปเหรอ ออกเดินทางกัน100กิโล คือมันต้องออกให้ครบ 6,000 กิโลอะนะครับ มันก็สุ่มไปทีละนิดละนิดละนิดนะครับผมน้องๆสามารถไป แลกได้ที่เนี่ยเก็บภารกิจตรงนี้ได้นะครับนี่เห็นไหม เตะไปทีละนิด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 นะครับผมเดินทางไปทีละร้อยทีละร้อยกว่าจะถึง 6,000 ก็ไปกี่วันลองคิดดูมี skin รถอู skin รถนี่สวยครับตอก ก็สวยเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อมีดโอ้โคตรเท่อะ แล้วก็มี login ก็คืออันนี้นะครับผมอันนี้นี่อะไรวะอ๋อพี่รับไปแล้วก็คืออันนี้ รับเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับผม สิทธิพิเศษ เนี่ยตัว E นี่ตรงนี้สิทธิพิเศษตรงนี้ Evo Plus นะครับ ก็ลองก็ให้น้องไปรับกันนะครับ มีอะไรอีกเนี่ยรับท่าทางนะครับนี่นานแล้วตั้งแต่วันที่26แล้ว ก็มีพุ่งทะยานสู่เลเวล70พี่ก็เลเวล70พี่เพิ่งรับเหมือนกันนะครับแล้วก็ตะลุยแรงอันนี้นะครับผมมีเป็นที่เสบียงเยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้ปลดล็อกท่าทางเหรอเร็วๆนี้เหรอนี่อุ้ยท่าทางอะไรวะนี่3 วันเหรอ ก่อนนี้นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับลองไปเล่นกันได้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วเดี๋ยวดูในส่วนของคลิปหน้าต่อเลยนะครับเห็นน้องๆมาเม้นว่าดูจบแล้วดูคลิปได้เลยเดี๋ยวพี่ลงคลิปต่อเลยนะครับผมไป let's go.